สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้กำลังใจเต็มที่เลย
จริงว่าอย่าโกหกนะ
จริงนะคะ
แสดงว่าเมื่อกี้ได้ดูหมดเลย
ดูยัง
ยัง
อ้าว
ก็รอดูรอบนี้คอนเสิร์ตรอบนี้
เพิ่งจบไปหนึ่งรอบ
ค่ะ อืม
อันนี้จะเริ่มรอบสองแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สองนะครับ
คือรอบแรกนี่มั่นรอบนี้แต่งเลยคู่นี้
ใช่ก็เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเข้าหอแล้วฮะ
นี่ยังไม่นับว่าแบบแสดงแฮปหรือยังนะ
ยังไม่นับไหม
เป็นไงความรู้สึกได้มาร่วมงานกันจริงๆละ
โอ้ก็เมื่อกี้แค่ขนาดรอบที่เป็นรอบแรกนะครับความฟินยังแบบว่าแฟนคลับยังชอบยังกรี๊ดยังกราดกันอยู่เลย
อ่ะ แล้วเดี๋ยวพอดูรอบสองจะเยอะกว่านี้ค่ะ
เขินไหมคะเอาจริงๆเวลาเล่นแบบ
ถามหนูหนูเขิน ความรู้สึกจริงๆเพราะไม่รู้เวลาอยู่บนเวทีมั้งสายตาพี่เขา
สายตาหน่อยดูดิคะหวานเยอะ
ผมไม่เขินหรอกเพราะว่าผมมองเขาจนชินแล้ว
หยด เจ้าชู้
เจ้าชู้อะไรไม่ใช่
เป็นไงบ้างคะก็งานนี้แฟนคลับรอฟินอยู่เราจัดเต็มไหมคะ
รอบแรกขนาดไหนรอบสองจะมากกว่านั้นคูณเลย
ใช่ค่ะ
ฟินอลังการงานสร้าง
ฟินมีเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อาจจะจูบหรือเปล่าบนเวทีเดี๋ยวดู
จูบมัดใจหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องดูนะฮะก็บอกคนไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตพลาด
หรือว่าจูบมัดจำ
ไม่ได้มาจำไม่ได้มาใจด้วยค่ะแต่เป็นการแสดง
เนาะ
แสดงครับ
หรือว่ามัดจองไปแล้ว
จองหรือมั่นเดี๋ยวต้องติดตามมาแล้วกัน
พูดอย่างนี้ วันเกิดค่ะวันเกิดพี่โหนน้องทรายมีอะไรให้พี่โหน
หนูไม่ได้ไปแต่อวยพรล่วงหน้าไปแล้วด้วยแล้วก็วันเกิดก็ประมาณเที่ยงคืนนิดๆก็อวยพรให้เขาอีกค่ะแล้วก็ในอินสตาแกรม
เห็นบอกว่าแฟนคลับฟินเลยเพราะว่าเป็นคนอวยพรคนแรก
ใช่
เขาส่งคนแรกจริง
หนูส่งคนแรก
เที่ยงคืนหน่อยๆส่งมาอวยพรคนแรกมีความสุขมากๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราดีใจไหมคะ
ก็ดีใจขอบคุณมากที่ส่งมาอะไรเงี้ย
อะไรบอกว่าพูด
อย่ายิ้มทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่นี่ทุเรศสกปรกเล่นอะไรก็ไม่
มีของขวัญให้กันหรือยังคะเนี่ย
ปีที่แล้วมี
ปีนี้ไม่มี
เอาก็พี่ไม่ให้หนูก่อนหนูก็ไม่ให้พี่อ่ะดิ
เอาเป็นว่าก็ Happy Birthday ด้วยเนาะ
Happy Birthday ครับ
น่ารักจังคู่นี้จะมีงานต่อจากนี้ไหมคะหลังจากหมดคอนเสิร์ตนี้แล้ว
มีงานต่อไหมครับคุณทรายคู่จิ้นเนี่ย
ของหนูอ่ะ
คู่จิ้นนะคู่จิ้นนะ
คู่จิ้นอันนี้อุบไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวเขาจะบอกเราอีกทีว่ามีงานหรือไม่มีต้องดูจากอันนี้ว่า feedback ดีหรือเปล่า
เนาะ
มีแน่นอน
เอาแล้วให้หนูพูดทำไมอ่ะถ้าพี่รู้อ่ะ
เจน
แล้วจะให้หนูพูดทำไม
มีนะเราอะ
อะไรเราหนูกินมาแล้วนะปากไม่ได้เหม็นนะพี่อย่าเป็นแบบนี้
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวมีหนังสือสื่ออะไรมากมายเดี๋ยวติดตามกันละกันนะครับ
เป็นคู่จิ้นฟินเบอร์ไป
ถูกต้อง
ฟินกันไหมล่ะคะ มีนี่ไม่ได้มีกลิ่นนะคะ แต่ว่ามีความรักให้กับคุณผู้ชมยังไงล่ะคะเอาละค่ะไปดูกันต่อกับคู่จิ้นนัตตาลนะคะ คู่นี้ก็แฟนคลับเยอะเหมือนกันไล่บี้สูสีมากับโหนทรายกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะไปดู